ครับทุกคน อันนี้ ติดฝายนะครับฝายน้ำล้นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำอะไรนะครับ ตอนนี้ อ่าเรากำลังจะมา ทำการบิน ฉีดพ่นนาข้าวนะครับ ด้วยโดรนการการเกษตรนะครับ ทุกคน
มีเรือไหมหนูกลัวจริง จะตาลึกเลย
เอาเลยเอาเลยสจวตสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
นาด้านนี้ไม่มี
โลโก้พี
ความหมาย
เอส เค ด้วย นี่
เป็นไง มาดูมาดูโดรนของเรานะครับมาดูโดรนของเรา
อ่าพี เอสเคด้วยพีเอสเค ของแท้ของแท้นี่เลยโอ
แท้แท้นะครับ
้
ของแท้
ของแท้
อันไหนนี่ฉีดใช่ไหม อันนี้นี่คือตัวฉีด
ครับหัวฉีด
อันนี้ฉีดอย่างเดียวไม่มีชนิดเม็ดเนาะ
ใช่
อ่า
ไม่มีตัวบาน
อันนี้ฉีดอย่างเดียว
ถังหนึ่งฉีดได้กี่กี่กี่ไร่คะรอบหนึ่งอะ
เอ่อสิบลิตรอันนี้ได้สิบลิตรสิบลิตรได้
คลิปนี้ สจวต อันนี้ก็สจวต
ตะเกียบ
รอบนึงเหรอคะ
นี่ตะเกียบ
ได้เจ็ดไร่ ได้เกือบเจ็ดไร่นะคะ
อ๋อบินบินครั้งหนึ่งก็คือประมาณเจ็ดไร่เลย
ค่ะแต่ว่าแต่เราอยากให้
งามมากเลย
อ่า
นัวๆนะก็จะอยู่ที่
อ๋อมีนัวๆด้วยใช่ไหมคะ
ห้า
อ๋อแบบนัว
ทำได้หมดครับ จะช้าจะเร็ว จะเอาช้าจะเอาเร็ว
ๆอ่า
จะนัวจะบางได้หมด
อ่าโอเคเลยอยากอยากโชว์ไหนไหนเปิดเปิดดู
อันนี้คือ อันนี้คือสิบลิตร
เดี๋ยวเพิ่งใส่แบบกลางแขนก่อน
ให้หน่อย อ่าอ่าโชว์โชว์ข้างในหน่อย
ตัวสิบลิตรนะครับ
อ่า
แบบนี้บินได้กี่ชั่วโมง
เอาเอาสินค้าเราเรามามาเลยก็ได้ เอาสินค้าเรามาเลยค่ะ
เอามือมือคนผสมอะไปไหนคนผสม
จะได้ผสม
คนผสม
ต้องเปิดเพลงก่อนไหม
<laughs> ต้องเปิดเพลง
นี่ต้องบอกว่าพี
วันนั้นรถรถแห่อยู่ปากทาง
เอส เค ปุ๊บเนาะก็มีโดรน
โอ้ ย
อ๋อ
เป็นของตัวเองแล้วพัฒนา
ผสมกันเองนะเว้ยเดี๋ยวจะไปเต้นรถ
อ่า
ล้ำ
แห่แล้ว
วานเมื่อวานไปช่วยแม่
ล้ำเลย
ไม่ใช่อะไรนะตำรวจคุมล้อหรอ
หมอน
อืม
ใครใครเป็นคนขับ
สองคนนี้
คนละขับโอ้ หน้าตาเหมือนกับโดรนเลย
แบ่งกันไป
อ้าวแล้วเปิดยังไงคะเนี่ยเวลาผสม
เอาดีดปีก กลางปีกขึ้นมานะครับ
ขอดูข้างในหน่อยว่าถังมันใหญ่ขนาดไหน
มีการปีกก่อน
สิบลิตรอ่ะ เออ
ดูนะ
อ๋อนี่ กลางปีกกลางปีกอ่าเครื่องบินกลางปีก โอ้โหอันนี้ก็คือตัวพ่นเขาใช่ไหม
ครับ
บิน
มันจะละเอียดกว่าเราเดินครับ
อ่าอันนี้ก็มีการปรับได้ไหมคะเนี่ยปรับ
ไม่
ก็ปรับเขาเอง
ละเอียดแบบฝอยแบบ
ปรับอยู่ปรับอยู่ที่นู่นครับ
แบบอะไร อ๋อที่เครื่องมอเตอร์เลยเนาะ
ปรับอยู่ที่มอเตอร์ ปรับอยู่ที่
อ๋อ อย่างนี้เลยว้าว
นะครับ
อันนี้ได้ไปอบรม
ถ้าถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อได้นะครับ
สามคนครับนักบินสามคนแต่กระจายกันอยู่
นี่ไงประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะถ้าสนใจเอ่อโดรนไปฉีดที่ได้คิดราคายังไงคะ
ต้องอบรมทั้งสามคนใช่ไหม
หรือว่าติดต่อส่วนตัว
เนี่ยพ่อ
ติดต่อส่วนตัวเลยค่ะ
ติดต่อส่วนตัวได้ครับผม
ต่อส่วนตัวได้เลยนะคะ
แล้วต่อไปพ่อต้องแค่แค่ตัวนี้ แต่ตอนนี้วันนี้ผมจะเอาตัวแคปซูลยิงให้ก่อน
โดยเฉพาะพิเศษสำหรับสมาชิก
ใช่ค่ะ
อันนี้
พี เอส เค
พ่อนะครับพ่อเจ้าของแปลงนะครับ แปลงไหนของพ่อแปลงไหน
แค่นี้
โอ้กี่ไร่นี่พ่อ
ชอบ เนี่ยแกเพิ่งมาฉีดไปเขียวเนี่ย
สิบสองไร่ครับ
แกบอกถ้าต้นไม้จริงๆคือ
สิบสองไร่นะครับ โอ้โห
เขียวปุ๋ยเลย
อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาฉีดให้พ่อเนาะครับ
เขาเป็นดินสมบูรณ์
เรียกว่างามมากนะครับ
มันจะเขียว อันนี้แกฉีดไป
อันนี้เห็นไหม
ฉีดไปสองวัน
อาทิตย์
เขียวใบตั้งเนี่ยอย่างนี้เลยนี่คือเขียวใบตั้ง
สองวันหมายความ เขียวใบตั้ง
เขียวใบตั้ง
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้องถามคุณพ่อ
อันนี้กี่ กี่เดือนนะพ่อ
ทำทำ
ข้าวนี่กี่เดือน
สองเดือนสองเดือนกว่า
สองเดือน
ถ้าผมก็ไปสัมผัสพอใกล้ๆวะ
อ๋อข้าวสองเดือนเนาะ
ครับ
ผม
ข้าวอันนี้พันธุ์อะไรครับพ่อ
เดี๋ยวไปเก็บไปฉีด
พัน สี่เก้าครับ
พันสี่เก้าอายุอ่าอายุของการเก็บเกี่ยวเท่าไหร่ครับ มันทั้งหมด
ประมาณร้อยยี่สิบร้อยสิบ
ร้อยยี่สิบวันสี่เดือนเนาะ
ร้อยยี่สิบวัน
สี่เดือนแสดงว่าตอนนี้เราผ่านมาครึ่งทางแล้ว
ครึ่ง
อ๋อ ใช้อะไรบ้างพ่อที่ของเราเนี่ย
ก็ใช้ไอ้พีเอเคก็ปุ๋ยเม็ด
ตัวกระสอบเนาะตัวกระสอบ My Power Green Plus แล้วก็ฉีดพ่น
ตัวกระสอบ แล้ว แล้วก็ฉีดพ่นด้วย
พ่อพ่อฉีดไปกี่ครั้ง
นี่ฉีดไปสองครั้งครับ
อันนี้อันนี้
อ๋อฉีดไปสองครั้ง ตีว่าเดือนหนึ่งฉีดครั้งหนึ่ง
บินบินให้ตัน
ครับ
ครับโอ้
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
บินแบบ
ได้เขาเท่าไหร่พอ
แม่ต้องถามวิโรจน์วิโรจน์คนเก็บ
อืม
อ๋อถ้าเนี้ยวิโรจน์ส่งก็คือไร่ละตันกว่า
ไร่ละตันกว่า ทั้งหมดกี่ไร่พ่อตรงนี้ที่เราทำ
อ่า
อันนี้มันสิบสองสิบสองไร่
สิบสองไร่
แล้วแปลงในมันสี่ไร่กว่า
อ๋อครับ
อืม
ไร่กับสี่ไร่มีสอง
อ๋อสแปงไอแปลง
เพิ่งใช้ของเรา
สองแปลง
ไอแปลงสี่ไร่ที่เฮียวิโรจน์เคยส่งให้ผม
คือคือตอนนี้คือได้ใช้ของพี
อ่าสี่ไร่สี่ตัน
เอส เค แล้วนะพ่อนะ
สี่ไร่สี่ตัน
โอ้สี่ไร่สิ
ครับสี่ตันกว่า
สี่ตันห้า
นะครับ อ่านั่นนะเห็นไหม
สี่ไร่สี่ตันห้า
แสดงว่าสรุปแล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือไร่ละมากกว่าหนึ่งตัน
ครับ
ก่อนหน้านั้นได้ไหมพ่อก่อนหน้านั้นที่ยังไม่รู้จักตรงเนี้ย
อ่า
ได้ได้ได้ดีแบบนี้
ไม่ถึงไม่ถึงนะครับไม่ถึง
ไม่ถึง โอเคเนาะนะครับ
ก่อนหน้านั้นได้ประมาณเท่าไหร่คะพ่อ
ยื่นปีนขึ้นไป
ก็ได้ประมาณ หกเจ็ดตันได้
อืมสิบสองไร่
สิบสองไร่
หกเจ็ดตัน
ก็ไม่ถึงไร่ละตัน
อ่า แต่ว่าพอเรามาใช้ พี เอสเค
เท่าตัว
ที่ใช้มาใช้มากี่กี่รอบพ่อกี่ปี
ตอนแรกผม เอากับผู้ใหญ่ทอง